สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้ตื่นเต้นไหมคะเด็กๆค่ะ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมาก
มากครับ
ใช่ครับ
ตื่นเต้นมากๆครับ
ๆตอนนี้ตื่นเต้นระดับร้อยใช่ไหมไปหลังเวทีระดับพัน
จริง
ใช่
ตอนขึ้นเวทีระดับหมื่น
สุด
โอ้โห
<laughs> ตอนขึ้นยิ่งตื่น
ยิ่งเข้าใกล้เวลาเท่าไหร่ยิ่งตื่นเต้นมากขึ้นเท่านั้น
ยิ่งตื่นเต้น
ใช่
เลยครับ
หัวใจจะหลุดออกมาอยู่แล้ว
ดีนะไม่หลุดออกมา
อุ้ยหลุดออกมาเดี๋ยวไม่มีแรงเล่นโชว์ให้ทุกคนดู
หลุดออกมาพี่แม็กก็ต้องเก็บด้วยนะโอ้
เฮ้ย เมื่อกี้มือเป็นไร อ๋อ
แบบว่า
อย่าแซวอย่าแซวอย่า
อ้าว
นวด
แซว
วอร์มข้อนิ้วเฉยๆครับผม
แล้วมีการเตรียมพร้อมยังไงแต่ละคนแบบเขาเรียกนะมีโชว์พิเศษในแต่ละคู่ยังไงบ้างแอบบัฟกันสักหน่อยลูก เอาฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นก่อนอ่ะพี่นะ
อืม
ฮะอ๋อครับผมก็ แต่ละคู่จะมีความพิเศษของแต่ละคู่นะครับแล้วก็คู่ของเราก็จะมีหลายหมวดหลายโหมดแล้วกันนะครับจะมีหลายโหมดจะมีทั้ง นั่งดูบ้างขยับร่างกายตามบ้างอะไรแบบนี้ครับผมก็บายบายให้ประมาณนี้ครับแล้วก็เราได้ซุ่มซ้อมกันมาสักพักสักระยะหนึ่งเลยครับก็เตรียมความพร้อมสำหรับวันนี้จะทำให้เต็มที่เลยครับ
ครับ
น้องนัทล่ะครับลูก
ครับผมน้องนัทก็ซ้อมมาเต็มที่เหมือนกันครับผมแต่ก็ยังมีความแบบตื่นเต้นอยู่นะครับก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเพื่อที่จะแบบส่งความสุขให้ทุกคนได้มากที่สุด
พี่ซีมาลุคใหม่แล้วนะคะ
อืม
อ๋อลุคใหม่นะฮะเคยทำสีนี้แล้วครับผม
แล้วทำไมถึงอยากโชว์ครั้งนี้อยากกลับมาทำอีก
อยากทำสีผมเวลาแบบว่าคอนเสิร์ตไม่ได้มีโอกาสได้ทำก็อยากเปลี่ยนสีผมอะ อยากทำครบสีเลย ตอนแรกเคยทำสีเขียวแล้ว
อืมอยาก
ตอนนี้ก็อันนี้สีอะไรนี่
สีเทา
สีเหมือนเตอร์ไหม
สีเทา
เอ้ยเหมือน
เตอร์เทากว่า
คล้ายๆคล้าย
คล้ายๆคล้ายๆกันเลย
คล้ายๆ
ใช่
มีเข้มกว่านิดนึง
ใช่เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง
ลุคนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เท่เหมือนเดิมครับ
อืม
แล้วก็ฉีดยาเก่ง
ไม่
<laughs> ฉีด
ถึงหนูหรือเฮีย
หนู
อ๋อ
หนูเท่เราเล่นครับเฮียหล่ออยู่แล้วครับ
เฮ้ย
ทำแล้วมันก็จะดูมีความเกาหลีขึ้น
ใช่เดบิวต์ได้
ได้ครับ
จะไปเป็นขี้ดินสอง
อืม
จะสยบขี้ลินที่เกาหลี
แย่งงานคิรินแล้ว
มาเลยครับ
อ่ะคู่เราเป็นยังไงบ้าง
เอา คู่ผม
เออครับคู่หนูอะครับเออ
ใช่ครับคู่คุณนะครับ
ครับยังไม่ลืมเตาเลย เอาคู่เราก็มีหลายมูดเหมือนกันครับใช่ก็ คิดว่าทุกคนน่าจะชอบแหละครับก็น่าจะว้าวเหมือนกัน
เออ
เออ
ว้าวอยู่แล้วแหละครับ ว้าวเนาะ
เฮ้ยแต่โดย
ว้า
ว้าว
ปกติแบบเราก็
วว้าวเยลลี่ว้าว
โชว์แต่ละครั้งก็ว้าวครั้งนี้มันจะว้าวยังไงอะ
ก็ ทุกคนน่าจะกรี๊ดครับ <laughs> ก็ไม่รู้ว่ากรี๊ดยังไงกรี๊ดแบบไหนครับแต่ว่ากรี๊ด
ถ้าไม่กรีดก็กรีดให้หน่อยนะครับ
ฝากกรี๊ดให้ด้วยครับ
เฮ้ยอ่ะ
ยิมกับติวเตอร์อะคะ
ครับ
เตรียมอะไรไว้บ้างครับ
ก็เป็นโชว์ครับ แต่ว่าก็ซ้อมกันมาเยอะพอสมควรครับ
ก็ซ้อมมาสักพักแล้วเพราะว่าโชว์นี้เราค่อนข้างที่จะแบบต้องใช้ energy แบบ มากมากสุดของจากที่เคยแบบเคยเต้นมาเลยครับผม
ที่อยากเห็น energy ยิมมากสุดมันประมาณ
ไม่แต่ว่าเพลงนั้นคือ energy เยอะ เยอะเลย เยอะแล้วเพื่อส่งต่อไปอีกเพลงหนึ่ง แต่แบบ
มันเลเวลไหนอะสักนิดสิสักนิด
ถ้าปกติที่เคยโชว์ทุกที อันนี้เหมือนมากกว่า เยอะกว่า ใช่ เพราะว่าแบบมันใช้เสียงแบบ
เริ่มหลุดทีละนิดทีละนิด
ทั้งท่าเต้นด้วย
ก็อยากให้ทุกคนรอชมครับผม
ครับ
สองคู่คือหวั่นไปแล้วนะ หลังจากที่เขาโชว์เมื่อกี้สองคู่หวั่นแล้วนะ
แต่ของคู่นี้คือมีครบรสทุกชาติเหมือนเดิม
เฮ้ยเราเห็นแล้วเหรอ
ครบ
ครบรสทุก
ทุกรสชาติ
ทุกรสชาติเหมือนเดิมครับ
มีชาติเดียวชาติ
งานให้ยิมพูดถึงโชว์ของพี่ซีกับนุนิวหน่อยว่าที่เราเห็นมันแบบแค่ไหน
ดีมเดี๋ยวเราก็หลุดเนี่ยเดี๋ยวก็หลุดจริงๆ
แต่ว่าความจริงอ่ะมันไม่ได้มี มันอาจจะมีแบบหลายแบบแบบแปลกใหม่มากขึ้น ที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็น แต่ว่าในครั้งนี้ทุกคนอาจจะเห็นแบบ
ใช่
ใน way ใหม่มากขึ้นครับ ในประมาณ
จริง ๆ มีทุกคู่
สองสามโชว์
มีทุกคู่เลยครับผมมีหลากหลายรสชาติจริง ๆ อยากให้ทุกคนแบบ บางทีอาจจะเปลี่ยนอารมณ์ไม่ทัน แต่ก็อยากให้ทุกคนแบบเปลี่ยนอารมณ์ไปกับพวกเราให้ทัน
แต่สนุกทุกโชว์ครับ
นะครับผมเพราะว่าผมเองก็ยังเปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันเลยครับ
คือคอนเสิร์ตมันเหมือนแบบสั่งลาแล้วจริงๆอะเนาะ
ใช่ครับผมจริง ๆ คอนเสิร์ตนี้ตั้งใจขอบคุณแฟนๆที่ยัง support พวกเรา CUTiePie นะครับผมก็โอ้โหปีหนึ่งเนาะที่แบบทุกคนยังแบบว่า รอวันนี้ทุกคนก็แบบให้การตอบรับที่ดีมากบัตรหมดมีบัตรสตรีมมิ่งด้วยนะครับผม
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับผม
ใช่เหมือนจะหมด
อีกประมาณน่าจะอีกสัก
10 นาที
นาที
อ๋ออีก10นาที
น่าจะปิดแล้วครับ ยังซื้อได้อยู่นะครับตอนนี้
10 นาทีสุดท้ายครับผม
ใช่ครับ ก็ถือได้ว่าเป็นการเฉลิมฉลองที่ซีรีส์เรื่องนี้ก็ประสบความสำเร็จครับ ก็จัดให้เพื่อทุกคนเลยครับ
ใช่จริงๆ เรามีบูธหน้างานด้วยนะครับผมสำหรับเสื้อผ้าที่เราใส่กันอยู่นี้นะครับผม
ขาย
ไม่ได้ขายเลยไม่ได้ขายเลยฮะ
ครับ เราขายเลย
ขายเลยไหม
ครับ
ไม่เห็นลูก
ไม่เห็นจะต้องลอง present หน่อย
นี่Cutie Love
นี่
สุดแล้วครับตอนนี้
Love แบบตะโกนครับ
สุดแล้วครับ Cutie Love
ใช่ครับ
นี่มีแบบอ๋อของเฮียก็จะมีข้างในเอาปิดไว้ก่อนเหรอ
ใช่
นี่อันนี้
Cutie Love
สีดำ
หลายแบบมากๆเลยครับ
แบบบูธมีสองสีนะแบบนูนิวกับแบบมีแบบแม็ก
ใช่เดี๋ยวมีกระเป๋าด้วยนะครับ
มีหลายอย่างมากสามารถมาแวะเวียนได้ที่พารากอนฮอลล์นะครับผมก็อุดหนุนกันได้ แล้วก็มีบูธที่แบบว่าเป็นจำลองฉากถ่ายรูปสถานที่ที่เราเล่นกันด้วยนะครับ
มีทั้งแบบฉากในผับเจมีไนน์ฉากแบบงานวิวาห์โอ้โหเยอะมากครับที่ทำงาน บอกเลยว่าทุกคนมาประทับใจแน่นอนครับผมดูรูปในบูธแล้วแบบสวยมาก
พอหมดคอนเสิร์ตเราจะเห็นแบบทั้งหกคนแบบมารวมตัวกันแบบ
อืมจริงๆจริงๆโปรเจกต์นิ่งเฮียตอนพิเศษนะครับก็มาจากที่แฟนๆสนับสนุนเราจาก
มี
ซีซั่น1นะหมายถึงว่า
ครับ
12 ตอนแรกครับแฟนๆสนับสนุนเรามากๆก็เลยมีตอนพิเศษขึ้นมานะครับผมแต่ว่าหลังจากนี้จะมีอะไรพิเศษขึ้นมาอีกหรือเปล่าก็ต้องรอติดตามนะครับผมก็อยากให้แฟนๆอยู่กับพวกเราอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับก็ยังไงก็
ใช่
รอติดตามพวกเรากันนะครับใช่
ครับ
มีใครอยากฝากอะไรถึงแฟนๆไหมคะที่ support เราตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันนี้เลย ทีละคู่เลยก็ได้
อ่า
อ่ะ
ครับ
เริ่ม
TutorYim เตอร์ยิมก่อน
โยนเลยโยนเลย
ครับก็อยากขอบคุณแฟนๆที่สนับสนุนพวกเราเนี่ยทั้งตั้งแต่วันแรกๆฮะจนถึงวันนี้ทุกคนก็ยัง support แล้วก็ครอบครัวก็ยิ่งเติบโตมากยิ่งขึ้นด้วย ก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับ แล้วก็คิดว่าในอนาคตเราอาจจะมี งานอะไรต่อไปก็อยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วก็ support พวกเราต่อไปนะครับ
ครับ
ครับ
ครับหลาย ๆ โปรเจกต์ที่เกิดขึ้นมาก็มาจากที่แฟนๆ support เราครับผมก็เลยคิดโปรเจกต์ใหม่ๆคิดโปรเจกต์ที่จะได้ร่วมสนุกร่วมกิจกรรมกับแฟนๆนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะที่คอยสนับสนุนพวกเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับผมก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันแล้วก็สนับสนุนพวกเราต่อไปนะครับทั้งค่ายเลยนะครับ
ใช่ครับพวกเราก็เช่นกันครับไม่ใช่แค่แฟนๆชาวไทยนะครับรวมถึงแฟนๆที่เป็น inter fans ด้วยครับก็ อยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับใช่รักทุกคนมากๆเลย
ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยครับ
เมื่อกี้เหมือนเตอร์จะพูดอะไรนะ
แล้วก็อยากขอบคุณทุกคนครับผมที่ support พวกเราตั้งแต่วันแรกที่เปิดโปรเจกต์นิ่งเฮียเลยก็ยอมรับว่าผมเองก็เหมือนเติบโตมากับนิ่งเฮียด้วย ก็ทำให้มีงานมีอะไรต่างๆ แล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาหาพวกเราด้วย ก็อยากขอบคุณแฟนๆนะครับที่ให้กำลังใจกับพวกเราตลอดมาครับผม
ครับแล้วก็วันนี้เนี่ยพวกเราจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังเลย วันนี้พวกเราพร้อมเติมเต็ม
เอาแล้วเขาคาดหวังแล้วนะคาดหวังแล้วนะ เอาทุกคนเลยใช่ไหม
มันถูกต้องแล้ว วันนี้พวกเราเนี่ยพร้อมเตรียมโชว์อย่างดีฮะก็ ทำเต็มที่ครับวันนี้พวกเราทุกคนครับ
สนุกแน่นอน
สนุกแน่นอนครับ
รอเลยทุกคน enjoy ไปด้วยกัน
อีกนิดนึงลูกอยากให้พูดถึงแฟนๆต่างประเทศสักนิดนึงอินเตอร์
ครับผมก็
ใครจะพูด
อ๋อได้เลย
ได้เลย
ครับผมก็สำหรับ inter fan นะครับผมก็เราได้รู้มาครับว่าแบบมี inter fan หลายคนเลยที่แบบเขาซื้อบัตรแบบคอนเสิร์ตของเราที่ Love Fan Con แล้วก็แบบมาหาเราเพื่อที่เหมือนแบบอยากจะใช่ครับบินมาเพื่อที่จะอยู่กับพวกเราแบบในวันสุดท้ายของนิ่งเฮียจริงก็ขอบคุณ inter fan ทุกคนเลยนะครับ
พี่ขอเป็นภาษาแบบอังกฤษได้ไหม
So for interfans, I want to thank you guys so much because I know that a lot of you guys like bought the ticket from like bought the on-site ticket and you guys like fly abroad to come to see us. So we thank you so much.
And yeah, and we hope you guys enjoy. And for the streaming, see you.
ครับ大家好，我们甜心派非常感谢大家的支持，希望大家会跟我们开心，开心，今天会很开心นะ <laughs> แล้วก็谢谢。
We love you.
Thank you so much.
โอเค